Disco Panzer. Ja, das ist mein Disco-Panzer mit einer vierzigtausend Kilowatt Basskanone. vierundzwanzig Tonnen Panzerstahl rollen mitten durch die
มึงได้ของที่สั่งมาหรือยัง
ดีมาก <laughs> ไอ้กุย โอเคส่งของมาได้แล้ว
เรื่องอะไรจ่ายก่อนดิ
มึงเอาไปสามร้อยบาทหมดตัวแล้ว
ดี
อ่า
กูไม่ให้มึงหรอกเฮ้ย
แต่กูจ่ายเงินไปแล้วนี่
ไอ้นั่นจ่ายแพงกว่า
เอ้ย ไอ้ฮอน เฮ้ย
กูจ่ายให้กูอีกสามร้อยหนึ่งบาท เอาของที่กูสั่งมาไอ้กุย
เออเออไม่
ไอ้เหี้ยทำไมมึงแบ
แง่
ไอ้กุย ไหนๆฮอนก็ตายแล้วกูขอของที่กูสั่งได้ไหม
เออเออไม่
เอ้ยอะเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนิวน้องของกูเอามา เฮ้ย
Down on the corner, out here in the street, Willie and the poor boys play, drinking nickel tap. Down on the corner,
เฮ้ยเฮ้ย
out here in the street, Willie and the poor boys play.
หลับในที่สุดในที่สุดก็เป็นน้อยหนา
เฮ้อเฮ้อ ของจริงอยู่กับกู มาม่าเกาหลีแล้วต้มยำกุ้งเฮียเอ้ย มาม่ากล่องละสิบสามบาท จ่ายมาสามร้อย โง่ชิบหายเลย
ไอ้กุย ไอ้กุยนั่นมันมาม่าเกาหลีนี่ กูขอซื้อต่อได้ไหม
นั่นมึงก็จ่ายมาดีสามร้อยบาท
อุ้ยสามร้อย ถูกชิบหายเงินไปแล้วของมา
โอเค ยินดีที่ได้ทำธุรกิจด้วยนะเฮ้ไปแล้ว เฮ้ย
อย่าเอ้ยก็รีบไปตายไง อุ้ยน้อยหน่า แคว